คลิปนี้หมอซันก็จะมาตอบคำถามต่อฮะ คนนี้บอกว่าปวดหลังมานานหลายปี ปวดคอบ่าไหล่ไปนวดก็ไม่หาย แถมแพ้ยา Norgesic นะ แล้วก็ เอ็นเซดนะ นะปรากฏว่าเป็นไทรอยด์ทานเป็นยาไทรอยด์อยู่ รบกวนหมอยานั้น โอ้โห เคสนี้ก็จะมาตอบคำถามคุณพิมพ์นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูก่อนแล้วว่าอาการปวดของเราเกิดจากอะไร ปวดหลังแล้วปวดหลังหลายปีนี่เกิดจากอะไร จากกระดูกเส้นหรือเปล่า หรือเกิดจากเป็นกล้ามเนื้อเสื่อมหรือเปล่า แต่ให้ให้หมอเดาน่าจะเป็นลักษณะของกระดูกเส้น หรือไม่ก็เป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทแล้วมันเป็นมานานแล้วมันไม่หายถูกต้องไหมนะ แล้วก็มีการปวดคอบ่าไหล่นั่นจะเป็นของออฟฟิศซินโดรมอ่ะ ทีนี้บอกว่าอะไร Norgesic กินไม่ได้ Norgesic มีอะไร มีพารา มีคลายกล้ามเนื้อ อ่ะแสดงโดนไปแล้วสองอันนะ เอ็นเซดคือยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ถูกไหมสามตัว นี่เป็นยาที่หมอซันแนะนำถูกไหมวันนี้กินไม่ได้ครับ เอาไงดี เหลือตัวเดียวคือยาแก้ปวดเส้นประสาท ทีนี้หมอซันแนะนำแนะนำไงดี ก็ลองไปกินยาแก้ปวดเส้นประสาทดู แล้วก็ไปกินยากลุ่มที่ห้าครับ กลุ่มที่ห้าเป็นยาอนุพันธ์ของฝิ่นครับ หรือว่าเรียกภาษาอังกฤษว่าพวกอาทามาดอลนะ จริงๆอ่ะ